จ้าจ้าจ้าครับสวัสดีครับนี่คือวิธีตัดแบบบ๊อบบ๊อบเปิดในรองทรงครับเนี่ยด้านข้างเราจะตัดห่างจากหูประมาณหนึ่งเส้นนะครับ ด้านด้านหน้าด้านหน้าจะเอาเสมอคิ้ว วิธีการตัดคือหนึ่งหวีลงมาแล้วหงายฟันหวีสี่สิบห้าองศาให้สันหวีแตะกับหนังศีรษะ ครับเนี่ยหายมาใกล้ๆเลยครับเออจะได้เห็นเออไม่ต้องเอาหน้าตะออนหรอก ดูด้านหลังก็เช่นกันนี่ด้านด้านข้างหูนี่จะเน้นสำคัญมากนะครับ คือเราจะหงายฟันหวี สามสิบ สามสิบห้าองศาแต่ว่าให้สันหวีติดกับหนังศีรษะห่างจากริมใบหูหนึ่งเซนนะครับดูนะครับนี่เป็นบ๊อบนะครับ แต่บ๊อบนี่คือหมายความว่า ด้านในนี่เขาจะเปิดออกเป็นเบอร์สองเบอร์หนึ่งนะครับแต่อันนี้เขาเรียกว่าบ๊อบรองทรงครับบ๊อบบ๊อบรองทรง ชื่อทรงนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้ขนาดห่างจากริมใบหูเนี่ยหนึ่งเซนมาดูฝั่งขวาครับ ดูนะครับฝั่งขวาทางนี้ชัด
อ๋อตีไปไป
เออนั่นแหละครับอุปกรณ์ผมไม่พร้อมดูนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันห่างจากริมใบหูนี่หนึ่งเซนนะครับนี่ ทำอย่างนี้ใกล้ๆเลยครับจะเห็นชัด ให้สันหวีติดกับหนังศีรษะแล้วหงายฟันหวีสามสิบ สามสิบหรือสามสิบห้าองศาเนี่ยครับ แล้วมันจะได้เหนือริมใบหูพอดีเลย สำหรับสำหรับด้านในเราใช้เบอร์หนึ่งเปิดนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการตัดด้านหน้า ด้านหน้าเราแตะให้เขาเสมอ เดี๋ยวเออนี่ด้านหน้าเอาให้ชัดๆเลยอย่างนี้ผมยังไม่ตัดเราจะดูประมาณเสมอคิ้ววิธีเสมอคิ้วเราก็เอาสันหวีแนบกับคิ้วหงายฟันหวีสามสามสิบห้าองศา เห็นไหมครับมันจะเท่ากับด้านข้างพอดี อย่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันดูนะครับให้เขาเงยหน้าตรงๆแล้วก็เอา คิ้วมาขนาดนี้นะครับ ครับ อย่างนี้กับทางนี้ก็เหมือนกัน เอาละครับ ปิด